สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ มาต่อกันที่ข้อสังเกต Easter Egg และบทวิเคราะห์เนื้อเรื่องของ Hawkeye episode ที่ 2 กันเลยนะครับ ก่อนเริ่มผมก็ขออนุญาตแจ้งเตือน spoil ภาพยนตร์มาเวลกับซีรีส์ต่างๆ เอาไว้นะตรงนี้นะ ถ้าคุณผู้ชมยังดูไม่ครบก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ อีกทั้ง The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเอาไว้ด้วยทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีทั้ง PC โน้ตบุ๊ก gaming gear พรินเตอร์หูฟังคีย์บอร์ดแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่สาขาใกล้บ้านหรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อจาก advice.co.th ก็ได้เช่นกัน โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนคุณผู้ชมสามารถใช้ Code TMF 38เพื่อเป็นส่วนลดได้นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับแล้ว Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าอาจจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับใช้ Code The Moof มีส่วนลด100 บาทด้วยนะ จุดสังเกตแรกของเรื่องราวใน episode นี้ก็คือการสะท้อนความเป็นฮีโร่ของคลินต์บาร์ตันที่เขาเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ผ่านการฝึกฝนต่างๆมามากมายครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ Hawkeye นั้นไร้เทียมทานเขายังบาดเจ็บเลือดตกยางออกและการได้ยินของเขาก็บกพร่องเนื่องจากการเผชิญกับการระเบิดมาหลายต่อหลายครั้ง เคซี่เดอะคลาวได้ฟาฟรีมารับบทดังกล่าวเขาปรากฏตัวต่อสู้กับเคทบิชอปในฉากงานประมูลสังเกตได้จากเสื้อคลุมสีน้ำตาลที่หมอนี่สวมใส่เคซี่ยังเรียกชื่อโรนินเมื่อเห็นกันครั้งแรกแถมยังเป็นคนที่พยายามไล่ตามไปด้วยครับเหมือนกับว่าทั้งสองมีปมบางอย่างกันในอดีตอย่างไรก็ตามเคซี่น่าจะไม่รู้ว่าโรนินก็คือคลินต์บาร์ตันทั้งสองได้เจอกันอีกครั้งในซีนใกล้จบเมื่อคลินต์ยอมให้แก๊งแท็กสูทมาเฟียจับกุมตัวใน comic เคซี่เดอะคลาวนั้นเป็นลูกในครอบครัวนักแสดงละครสัตว์ครับกระทั่งพ่อแม่ของเขาได้เสียชีวิตลงตัวละครคนนี้ก็หันเหชีวิตเข้าสู่แก๊งจนกลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมแท็กสูทมาเฟียเขามักจะได้รับการว่าจ้างจากทั้งคิงพินหรือว่าตัวละครวายร้ายอย่างดีอาลกระทั่งเคซี่ก็ได้กลายมาเป็นศัตรูของคลินต์บาร์ตันจนได้เคซี่เดอะคลาวได้ลงมือสังหารกริลเพื่อนบ้านของคลินต์เพื่อเป็นการเย้ยหยัน Hawkeye ซึ่งกริลก็ปรากฏตัวในซีรีส์ด้วยนะครับเขาก็คือนักแสดงที่ได้ชุดโรนินไปจนทำให้คลินต์ต้องเข้าร่วมเทศกาลการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับพวกเขาทั้งสองจะได้รู้จักกันในที่สุด หมวกดับเพลิงหมายเลขที่ 54 ก็อาจจะเป็น Easter egg ไปยัง Marvel Comics Avenger เล่มที่ 54 ในปี 1963 เรื่องราวนั้นเกี่ยวข้องกับการ crossover กันระหว่าง Black Knight กับ Avenger เมื่อจาวิสหักหลังทีมฮีโร่ไปบอกความลับเกี่ยวกับ Avenger Mansion ให้กับ Master of Evil ครับ ในขณะที่ Black Knight ก็พยายามที่จะเตือนเรื่องนี้กับ Avenger เอาจริงๆส่วนตัวผมมองว่าเราจะเอาทุกเลขในเรื่องมาตีความไม่ได้นะครับ แต่ทว่าพอเอาข้อมูลมาเชื่อมโยง มันก็คงเป็นความตั้งใจแบบนั้นจริงๆ เนื่องจาก Black Knight เพิ่งได้รับการเปิดตัวไปใน Eternal นั่นเองครับ มอยราแบรนดอนคือชื่อนักแสดงที่อยู่บนโปสเตอร์หนังในห้องของเคทใน comic มอยราแบรนดอนนั้นเป็นนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังนะครับ เธอประสบความสำเร็จกับภาพยนตร์หลายเรื่องจนตัดสินใจเกษียณตัวเอง แล้วก็ไปซื้อที่ดินแล้วก็สร้างที่พักบนคาบสมุทรพาลอสเวเดส กระทั่งที่ดินแห่งนั้นบางส่วนถูกซื้อต่อโดยกลุ่ม West Coast Avengers พวกเขาสร้างตึก Avengers ขึ้นมาครับ กระทั่ง Hawkeye และภรรยาของเขาอย่าง Mockingbird เดินทางแวะไปดูความเรียบร้อยของตึก ทั้งสองถูกวายร้ายนามว่า Crossfire เข้าโจมตี มอยราแบรนดอนที่เข้ามาเห็น เธอใช้ธนูของ Crossfire โจมตีศัตรูแล้วก็ช่วย2ฮีโร่เอาไว้ได้ แต่ว่าท้ายสุดเธอก็เสียชีวิตลงในเหตุการณ์นั้น Hawkeye จึงให้เกียรติเธอโดยการบัญญัติชื่อมอยราแบรนดอนให้เป็นหนึ่งในสมาชิกทีม Avengers ในที่สุด นอกจากนั้นชื่อมอยราแบรนดอนยังปรากฏบนรายชื่อหน้าอพาร์ตเมนต์ของเคทด้วยนะครับ และเธอก็น่าจะมีที่พักอยู่ในอาคารหลังนี้นั่นเอง ในแง่ของ production มันก็มีความเป็นไปได้ที่ทาง Marvel จะผลิตภาพยนตร์ที่บอกเล่าเกี่ยวกับ West Coast Avengers ขึ้นมาด้วยครับ โดยทีมนี้อาจจะได้ Hawkeye เป็นผู้นำทีม ซึ่งเจเรมี่ก็เคยบอกว่าเขายินดีจะเข้าร่วมโปรเจกต์ดังกล่าวอีกด้วย ฉันเคยสู้กับธานอสเป็นประโยคก่อนที่คลินต์จะยอมสู้กับกริลในงานเทศกาล ทั้งนี้ถ้าเราย้อนกลับมาใน Avengers Endgame นะครับ บทบาทของ Hawkeye นั้นเป็นการพยายามนำพา Infinity Stone ออกไปให้พ้นจากลูกสมุนของแมทไททันเป็นหลัก เขาจะไม่ได้มีซีนที่ปะทะกับธานอสโดยตรงครับ ประโยคดังกล่าวจึงเป็นเชิงเปรียบเปรยว่าตัวละครคนนี้เคยร่วมศึก Avengers Endgame ยังไงก็ตามมันก็อาจจะเป็นการอ้างอิงฉากที่ถูกตัดออกไปก็เป็นไปได้ ในวอร์เมียนั้นจะมีซีนที่ไม่ได้เอามาใช้โดยซีนดังกล่าว Hawkeye กับ Black Widow ต้องต่อสู้กับลูกสมุนของธานอสซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวแมทไททันเดินทางไปที่นั่นด้วยตัวเองหรือเปล่า ซึ่งถ้าไปเอง ประโยคที่ว่าฉันเคยสู้กับธานอสก็น่าจะเป็น Easter egg ที่บ่งบอกถึงฉากนี้ครับ ภาษามือที่ลูกชายคนเล็กใช้สื่อสารกับคลินต์ก็เป็นสิ่งยืนยันถึงปัญหาการได้ยินของพระเอก อีกทั้งมันยังสามารถอ้างไปถึงตัวละครเอ็กโคที่สูญเสียการได้ยินด้วยเช่นกัน ซึ่งเธอจะปรากฏตัวในตอนสุดท้ายเพื่อบอกคนดูว่าผู้ที่เป็นหัวหน้าแก๊ง Tracksuit Mafia ก็คือเธอครับเอ็กโคใน comic นั้นเป็นลูกบุญธรรมของคิงพิน มันจึงยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงตัวละครวายร้ายผู้นี้ว่าเขาคงอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์บางอย่างในเรื่องแน่ๆ เผลอๆนะครับคิงพิน เอเลนอร์ แล้วก็แจ็คเดอะซอสแมนอาจจะร่วมมือกันหรือว่ารู้จักกันก็เป็นไปได้เกี่ยวกับ Echo ยังมีอีกเรื่องนึงก็คือเธอถูกวางบทให้มีซีรีส์แยกเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งก็คงต้องรอติดตามกันต่อใน Disney Plus กันอีกที ทั้งนี้ห้องที่หญิงสาวเปิดตัวนั้นอยู่ในโทนสีแดงที่อาจจะสื่อถึงความเชื่อมโยงไปยัง Daredevil ที่ Echo สัมพันธ์กันโดยตรง ในทางกลับกันนะครับมันอาจจะเป็นการบ่งชี้ไปยังต้นกำเนิดของเธอที่มาจาก Red Room แบบเดียวกับ Black Widow ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ skill ของ Swordsman เองก็น่าสนใจนะ เรายังไม่รู้ว่าเขาเก่งแค่ไหน เพราะว่าแจ็คนั้นยังปิดบังความสามารถของตนเองอยู่ เราจะเห็นก็แค่ช่วงที่เขาปลดดาบในมือของเคท ฉะนั้นการที่เขาเชี่ยวชาญอาวุธประเภทนี้มากๆ ผมก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าการกลายเป็นโรนินของคลินต์บาร์ตันอาจจะมีต้นตอมาจากแจ็คดูเคนหรือเปล่า โดยเฉพาะ skill ดาบที่เขาฝึกฝนก็น่าจะได้มาจากการสั่งสอนของบอนนี่ มันจะไม่ขัดกับ comic อีกด้วยนะครับ เพราะตามที่ได้บอกไปในตอนที่แล้วว่าซอสแมนนั้นเป็นอาจารย์ให้กับ Hawkeye มาก่อนครับ รหัสบนมือถือเพื่อเข้าระบบ Bishop Security ก็ระบุปี 2012 เอาไว้ มันคงไม่แปลกที่เคทเลือกปีดังกล่าวนะครับ เพราะเป็นช่วงเวลาสำคัญในช่วงชีวิตของเธอ ทั้งการได้เห็น Hawkeye จากระยะไกล แล้วก็ยังเป็นวันที่เธอสูญเสียพ่อไปอีกด้วยครับ ข้อมูลยังบอกอีกว่าแมตต์แฟรกชันนักเขียนการ์ตูนที่เป็นต้นแบบให้กับซีรีส์นั้นจะมาปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญในฉากที่พระเอกถูกจับในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของ Tracksuit Mafia แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะครับส่งผลทำให้เขามาร่วมซีนนี้ไม่ได้ แต่เราก็ยังเชื่อว่าแมตต์อาจจะมาเข้าร่วมฉากอื่นใน episode หลังจากนี้ครับ เอาเลยครับข้อมูลข้อสุดท้ายก็คืออายุของเคทบิชอปเธอบอกว่าตอนนี้เธออายุ 22 ปีนะครับแปลว่าในปี 2012 เธออายุ 10 ปี ถ้าเราเชื่อว่าช่วงเวลาในภาพยนตร์เกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2024 นะนั่นก็แปลว่าเธอเป็นตัวละครที่ไม่ได้หายไปในช่วง The Blip ครับหรือว่าการดีดนิ้วของธานอสแบบเดียวกับคลินนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้แล้วแหละครับท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะเอาละครับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ